ลดน้ำหนักด้วย plant based diet คืออะไรนะครับ ลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้มีคำตอบครบทุกอย่างเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับสำหรับในคลิปก่อนๆนะครับหมอหนึ่งจะเคยพูดถึงวิธีการลดน้ำหนักหลายๆแบบไปแล้วนะครับ วันนี้หมอหนึ่งจะมาพูดถึง plant based นะครับว่ามันลดน้ำหนักได้จริงไหม มันมีเทคนิคหรือข้อดีอะไรบ้างที่คุณสามารถจะเอาไปปรับใช้กับการลดน้ำหนักของคุณโดยที่แม้คุณจะไม่กิน plant based diet ก็ตามนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องหมอหนึ่งอย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้นะครับ คราวนี้ย้อนกลับมานะครับว่าการลดน้ำหนักแบบ plant based diet คืออะไรนะครับ plant based diet เนี่ย plant คือพืชถูกไหม plant based diet คือการที่คุณกินอาหารที่มาจากพืชหรือมาจากธรรมชาติเป็นหลัก โดยที่เน้นคำว่าไม่ผ่านกระบวนการแปรรูป เช่น ข้าวที่คุณเอามาเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ยังมีใยอาหารอยู่ จะไม่ใช่ข้าวที่ถูกขัดจนกลายเป็นสีขาวแล้วนะครับ พวกธัญพืชต่างๆ ที่เอามาทานก็จะเป็นอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการ การกินอาหารการปรุงอาหารต่างๆ ก็มักจะไม่ได้ผ่านการใช้น้ำมันในการทอดนะครับ คราวนี้หลายคนถามว่าอุ้ยอย่างนี้แสดงว่ากินของมันของทอดไม่ได้เลยใช่ไหม คนที่กิน plant based ส่วนใหญ่ก็มักจะเลี่ยงอาหารที่มีไขมันไปนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าใครที่ตามช่องหมอหนึ่งมานานแล้วจะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่ได้ยึดติดกับการลดน้ำหนักว่าจะต้องลดด้วยวิธีนั้นลดด้วยวิธีนี้ แต่วันนี้อยากให้คุณฟังให้จบแล้วเอาข้อดีของการลดแบบ plant based เนี่ยไปปรับใช้กับการลดน้ำหนักของคุณ โดยที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องกิน plant based ก็ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้จบนะครับคราวนี้ถามว่าแล้วอย่างนี้คนที่กิน plant based เนี่ยเขากินอะไรได้บ้างนะครับถึงทำให้ลดน้ำหนักได้นะหมอหนึ่งขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นสารอาหารแล้วกันเนาะเพราะว่าคนเราเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ได้จะต้องมีสารอาหารหลักๆ อยู่ไม่กี่อย่างนะครับอันที่ 1 คือเรื่องของโปรตีน คุณจะลดน้ำหนักได้ดี คุณจำเป็นจะต้องทานอาหารที่มีโปรตีนให้เพียงพอต่อการทำงานของร่างกาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าสารอาหารที่คุณกินเข้าไปหลักๆ ที่ให้พลังงานมันจะมีอยู่ 3 อย่าง คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือที่หลายๆ คนเรียกว่า carb เนาะ แล้วก็ไขมัน 3 ตัวนี้เนี่ยเรามักจะถูกปลูกฝังกันมาว่ามันให้พลังงานทั้งหมดเนาะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยตัวที่ให้พลังงานในร่างกายของคุณเป็นหลักมันคือส่วนที่เป็น carb ซึ่งได้แก่น้ำตาลกับแป้งแล้วก็ไขมัน ส่วนโปรตีนเนี่ยมันให้พลังงานได้ก็จริง แต่ถ้าไม่จำเป็นร่างกายจะสงวนไว้นะครับเป็นอันดับสุดท้ายในการเอามาใช้ เพราะมันเป็นสารอาหารที่ทำหน้าที่ในการสร้างกล้ามเนื้อในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของคุณ โดยที่แป้งกับไขมันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำแทนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยร่างกายของเราก็เลยถ้ามีน้ำตาลกับแป้งก็จะใช้ก่อน แล้วค่อยใช้ไขมันแล้วสุดท้ายถ้าไม่มีจริงๆถึงจะใช้โปรตีน ดังนั้นคุณต้องกินโปรตีนให้พอโปรตีนเนี่ยกินจากอะไรได้บ้าง ถ้าสารอาหารทั่วไปในชีวิตประจำวันก็จะได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วธัญพืชต่างๆนะครับหรือว่าพวกเวย์โปรตีน แต่ถ้าเป็นคนที่กิน plant based เขามักจะกินโปรตีนที่มาจากพืชเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็มักจะเลือกพวกที่เป็นถั่วธัญพืช พวกที่เป็นพวก เทมเป้เต้าหู้นะครับส่วนเนื้อสัตว์ถ้าเลี่ยงได้เขาจะเลี่ยงเลยโดยเฉพาะพวกที่เป็นเนื้อแดงแต่ถามว่ายังมีบางคนที่กินเนื้อสัตว์อยู่ไหมก็มีแต่จะไปกินเนื้อขาวเช่นเนื้อปลาเป็นหลักเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนของโปรตีนนะในคนที่กิน plant based นะอันที่2ในกลุ่มของที่เป็นพวก carb หรือคาร์โบไฮเดรตนะครับนะกลุ่มที่เป็นน้ำตาลเนี่ยเขาจะงดเลยไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้จะไม่มีแบบไหนที่บอกให้คุณเนี่ยกินน้ำตาลกินน้ำตาลกินน้ำตาลจะไม่มีเด็ดขาดเพราะคนเราจะอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยหลักๆแล้วมันไม่ได้เป็นตามความเชื่อแต่ก่อนที่บอกว่าอย่ากินของมันของทอดนะไม่ใช่นะครับคนเราอ้วนจากการที่คุณมีน้ำตาลในร่างกายเนี่ยสูงเกินไปเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลในเลือดของคุณสูงขึ้นร่างกายของคุณจะต้องจัดการกับมันทันทีด้วยการเอาน้ำตาลเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนรูปแล้วเอาไปเก็บถามว่าเก็บในรูปไหนบ้างสามารถเก็บในรูปแป้งที่ตับกับกล้ามเนื้อได้แล้วก็เก็บในรูปของไขมันส่วนที่เหลือที่เป็นส่วนเกินเก็บในรูปไขมันได้ไม่จำกัดเลยคุณเลยเห็นว่ามีคนที่น้ำหนักเกิน100มีคนที่น้ำหนักเกิน150เพราะอะไรเพราะว่าไขมันมันเก็บได้ไม่จำกัดเลยถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะครับน้ำตาลเยอะๆร่างกายของคุณก็ต้องเอาน้ำตาลเหล่านั้นไปเก็บเป็นไขมันคุณก็เลยอ้วนดังนั้นคุณอ้วนจากน้ำตาลดังนั้นในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักแบบไหนนะครับนะบนโลกนี้ลดการทานน้ำตาลหมดเลยแต่ในส่วนของแป้งนะครับในส่วนของแป้งคนที่กิน plant based diet เนี่ยเขาจะยังกินแป้งอยู่แต่จะเลือกแป้งที่มีใยอาหารขีดเส้นใต้คำว่าใยอาหาร450เส้นเลยนะคีย์หลักๆของการลดน้ำหนักแบบ plant based เนี่ยอย่างที่หมอหนึ่งบอกว่าเขาจะพยายามกินอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการเพราะว่ามันยังมีใยอาหารอยู่ในนั้นสูงข้อดีของใยอาหารคืออะไรมันจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายของคุณทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยไม่สูงเร็วจนเกินไปแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลด้วยดังนั้นถามว่า key หลักๆอะไรที่ทำให้ plant based diet ช่วยคุณลดน้ำหนักได้มันคือคำว่าใยอาหารดังนั้นถ้าคุณไม่กิน plant based แต่คุณกินใยอาหารคุณก็จะสามารถเอาความรู้ตรงเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับการลดน้ำหนักของคุณได้เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นฟังให้จบนะเดี๋ยวจะสรุปให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คืออันที่2เนาะก็คือเรื่องของ carb กินแป้งได้ไม่กินน้ำตาลแต่แป้งที่กินต้องเป็นแป้งที่มีใยอาหารเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าเป็นพวกผักหัวต่างๆข้าวโพดเผือกมันฟักทองพวกนี้นะครับเพราะถ้าเอาจริงๆแล้วใครที่เคยชมคลิปก่อนๆมาจะรู้ว่าถ้าต้องเลือกระหว่างข้าวขาวกับฟักทองในปริมาณที่เท่ากันหมอหนึ่งก็ต้องเลือกฟักทองเพราะฟักทองมีใยอาหารแต่บางคนบอกว่าหมอคะหมอเคยบอกว่าถ้ามีข้าวขาวกับข้าวกล้องให้เลือกข้าวกล้องแต่ที่ทำงานพี่มีแต่ข้าวขาวทำยังไงดีหมอหนึ่งบอกแล้วว่าอย่าไปยึดติดนะเราต้องใช้หลักการในการเอาไปใช้หลักการคือใยอาหารดังนั้นถ้าข้าวขาวใยอาหารมันน้อยอะไรที่เป็นใยอาหารเพิ่มเข้าไปได้บ้างครับคำตอบคือผักใบถูกต้องคุณก็กินข้าวขาวพร้อมผักสิมันก็กลายเป็นข้าวที่มีใยอาหารแล้วเห็นภาพไหมนะครับนะง่ายไหมง่ายเนาะถ้ามีความรู้นะคุณจะประยุกต์ได้นะครับและถัดมาอันที่3ก็คือกลุ่มของไขมันน้ำมันพวกนี้นะครับคนที่กิน plant based เขาจะพยายามไม่ผ่านกระบวนการในการทำอาหารเพราะนั้นเขามักจะไม่ใช้น้ำมันกับไขมันเลยนะครับเนาะแต่มันสามารถประยุกต์ได้เดี๋ยวตอนท้ายสรุปให้ฟังส่วนพวกผลไม้กินได้ไหมกินได้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกินปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะผลไม้ที่คุณจะทานเนี่ยควรต้องจำกัดปริมาณและเลือกผลไม้ที่ไม่มีรสหวานและสำคัญที่สุดนะหมอหนึ่งเห็นหลายคนชอบเอาผลไม้ที่เป็นลูกๆเอาไปปั่น นะการที่คุณเอาไปปั่นหรือคุณเอาไปคั้นเนี่ยจะทำให้คุณได้แต่น้ำตาลและใยอาหารในนั้นจะเสียไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้กินผลไม้ที่มันมาเป็นลูกๆเลยเนาะก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่สูญเสียใยอาหารแล้วก็ไม่ได้แต่น้ำตาลจากผลไม้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คนที่เขากิน plant based เขากินกันส่วนข้อที่เขาไม่กินก็อย่างที่บอกนะครับ plant based ไม่กินอะไรบ้าง plant based จะเลี่ยงเนื้อแดงนะถ้าเป็นไปได้ก็จะกินเนื้อปลาเป็นหลักส่วนพวกมันๆทอดๆเขาก็มักจะเลี่ยงไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็กินแป้งแล้วเขาก็จะไม่กินไขมันเพราะระบบพลังงานในร่างกายของคุณมันมีอยู่2ระบบถูกไหมคือใช้น้ำตาลกับแป้งหรือไม่ก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักหมอหนึ่งพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคนที่กินคีโตเนี่ยเขาก็ใช้หลักการที่หมอหนึ่งพูดเนี่ยแหละคนที่กินคีโตคือกินของมันของทอดเยอะๆแต่เขาตัดแป้งไปเลยร่างกายก็ใช้ไขมัน ส่วนคนที่เขากิน plant based ที่พูดวันนี้ก็คือกินแป้งนะแต่เขาเลือกแป้งที่มีใยอาหารนะแต่พอกินแป้งเยอะขึ้นแล้วเขาก็เลยลดการกินไขมันออกไปเห็นภาพเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากใช้ชีวิตปกติวันนี้อยากกินชาบูกินของมันของทอดคุณก็รู้แล้วนี่ว่าเอ้ยไขมันเราเยอะนะวันนี้เราก็ตัดแป้งลงเห็นภาพไหมแล้วก็กินผักเพิ่มขึ้นให้มีใยอาหารส่วนถ้าวันไหนคุณอยากจะกินพวกที่เป็นผลไม้เยอะหน่อยหรือเป็นพวกที่เป็นผักหัวนะคุณก็ลดอาหารที่เป็นมันๆทอดๆลงนะแล้วก็แป้งของคุณก็ยังมีใยอาหารแบบนี้คุณก็จะลดน้ำหนักได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น key ของมันคือคำว่าใยอาหารขีดเส้นใต้เลยเนาะนะแบบนี้คุณจะไม่ยึดติดว่าการลดน้ำหนักของคุณมันเรียกว่าอะไรแต่คุณจะเอาหลักการของมันไปใช้นะครับดังนั้นสรุปนะครับข้อดีของการกิน plant based มีไหมมีนะครับช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้แล้วก็ใยอาหารเนี่ยช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยมันสูงไม่เร็วจนเกินไปแล้วก็ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลด้วยและใยอาหารเนี่ยจริงๆร่างกายของคุณเนี่ยมันย่อยเป็นพลังงานไม่ได้แต่มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับหรือที่หลายๆคนเคยได้ยินว่าโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยใช้ใยอาหารในการเป็นอาหารของมันเพื่อที่จะย่อยและให้สารต่างๆที่มีประโยชน์กับร่างกายของคุณนะครับส่วนข้อเสียมีไหมถ้าเป็น plant based จ๋าๆเลยที่เป็นอาหารไม่ผ่านกระบวนการนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยหาค่อนข้างยากถามว่าเราออกไปกินอาหารในชีวิตประจำวันแล้วบอกว่าไม่เอาน้ำมันมีไหมมันแทบจะเป็นไปได้ยากหรือเราบอกว่าเราจะกินข้าวกล้องอ่ะป้าหาข้าวกล้องมาให้ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เพราะหลายร้านก็ขายข้าวขาวถูกไหมเราก็ต้องใช้หลักการประยุกต์เอานะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าการลดน้ำหนักแบบไหนที่ดีที่สุดในโลกหมอหนึ่งบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีหรอกวิธีที่ดีที่สุดนะแต่มันมีแต่วิธีที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณมากที่สุดเพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้นะครับว่าวิธีไหนเหมาะกับเราเราก็ต้องศึกษาแล้วก็หาแก่นของมันว่า key หลักของมันคืออะไรอย่าง plant based เนี่ย key หลักของมันคือใยอาหารคุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อการกินใยอาหารเพิ่มขึ้นช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะบอกนักเรียนของหมอหนึ่งตลอดนะครับว่าวันไหนที่เราอยากกินชาบูเราอยากกินปิ้งย่างแล้วมันน้ำมันมันเยอะไขมันมันเยอะนะไม่ใช่กินไม่ได้นะกินได้วันนั้นลดแป้งลงเราจะได้ balance ระบบพลังงานเราได้ส่วนวันไหนที่เราจะกินอาหารที่เป็นแป้งเยอะให้เลือกแป้งที่มีใยอาหารหน่อยนะแล้ววันนั้นก็ลดของมันของทอดลงเห็นไหม แบบนี้เราจะไม่ต้องยึดติดว่าเราลดด้วยวิธีที่ชื่อว่าอะไร แต่เราเอาหลักการของมันมาใช้ในแต่ละวันนะครับ คุณก็จะมีความสุขกับการลดน้ำหนักมากๆเลยนะครับนะ ดังนั้นหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วนะครับ ใครที่อยากลดน้ำหนักจริงๆจังๆนะครับ สามารถดูคลิปฟรีในช่อง YouTube ของหมอหนึ่งได้อีกนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นจริงจังเลยตั้งแต่วันนี้ โดยที่อยากให้หมอหนึ่งช่วยนะครับ หมอหนึ่งก็มีกลุ่มลดน้ำหนักกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยช่วยนักเรียนมามากกว่า 17,000 คนแล้วนะครับ ในนั้นเนี่ยจะมีบอกในแต่ละวันเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างตามน้ำหนักของคุณเนาะ ติดปัญหาอะไรหมอหนึ่งก็จะมาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับในแต่ละบท แล้วคลิปในนั้นก็จะเป็นคลิปที่ไม่มีใน YouTube เลยนะครับนะ เพราะว่าเป็นสูตรของหมอหนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนแต่ละคนเอาไปปรับใช้กับน้ำหนักของแต่ละคนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถดูรายละเอียดต่อได้ในช่วงตอนท้ายนะครับนะ คลิกเข้าไปดูในคลิปได้ หรือกดที่ลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ